เอาละ สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney นะ อยู่กันอีกครั้งกับเกม Bloons TD ภาค 6 นั่นเองนะครับผม เอาละในครั้งนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมี Challenge แบบไหนรอเรากันอยู่นะ ไหนดูสิ Empty Hand ก็คือพวกที่ไม่มีอะไรถืออยู่ในมือสินะ <laughs> พวกที่ไม่มีอะไรถืออยู่ในมือครับ ให้ตัวพวกนี้มา ว้าว ให้ Super Monkey ด้วย แต่เป็น Super Monkey สายบน แล้วก็ให้วิลเลจใช้ให้ Banana Farm เป็นแบบ hard นะ นั่นหมายความว่าจะใช้เงินเยอะขึ้นมากเลยในการที่จะ สร้างแต่ละตัว ให้ hero แบบนี้มาจะเล่นยังไงดีนะ มา ลุย น่าจะพอทำอะไรได้บ้างครับ เริ่มมาผมว่าเราควรวาง hero เอาไว้ก่อน จุดที่ดีก็ต้องเป็นตรงกลางตรงนี้เนี่ยแหละ จริงๆมันวางในน้ำได้นะ hero ตัวนี้แต่ว่า เราได้ Buccaneer มาไง ผมอยากจะใช้ Buccaneer เป็นสายให้เงินมากกว่า ก็วางเต็มๆไปเลย ความสามารถในการ buff ก็ให้มัน buff ตัวเองไปไม่ต้องสนใจ ไป เป็น strong ครับ เดี๋ยวการเงินตัวป้องกันต้นเกม ใช้ Buccaneer เหมือนว่ามันจะเบื่อเนี่ย แต่ก็ต้องทำนะเพราะว่ามันได้ทั้งเงินแล้วมันก็ได้ทั้งการป้องกันไปในตัวด้วย จัดไป ตบมันครับ ตีเป็นกลุ่มนะ hero ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเอาการอยู่เหมือนกัน เริ่มมาระวัง Buccaneer ได้แล้ว เดี๋ยววางเลยดีกว่า เกมนี้ผมจะไม่สนใจความแน่นขนาดนั้นแล้วนะ ผมจะเน้นความสวยงามครับ แต่กลัวไม่เน้นไม่ได้ไปแบบนั้นแล้วมันจะไม่สวยอะเนี่ย แต่ช่างมัน เอาพอประมาณพอ เพราะถ้าเราจะสร้างเยอะไปหมดเนี่ย และในโหมด hard ด้วยมันก็ลำบาก hero ตัวนี้ถึงแม้ว่าเราจะใช้ใช่ไหม มันตีพังตัวไม่เป็น ผมก็เลยต้องเอาแบบ hero เอ้ย เอา Buccaneer มาช่วยเสริม hero ไปก่อน เพื่อปิดปัญหาเรื่องการตีพังตัวครับ แล้วก็เดี๋ยวไปต่อด้านการให้เงินด้วยก็เลยโอเคไง ป้องกันได้อยู่ เก็บเงินยาวๆนะ ตอนนี้ เก็บยาวๆ จนกว่าจะซื้อ Merchant Man ได้ครับ จนกว่าเรื่องนั้นจะเกิดก็เก็บเงินต่อไป ไหวอยู่ละ สู้ไปสู้ไป ให้เล่นตั้ง 80 ด่านเนี่ยโอ้โห เยอะจริงๆ แต่เชื่อเถอะ น่าจะไหวนะ ผมว่าไม่น่ามีปัญหาเลย น่าใช้ได้ น่าจะสบายๆครับ เพราะว่าให้บัคคเนียมาด่านแบบนี้ รู้สึกว่าเราเจอด่านนี้บ่อยเหมือนกันนะ เวลาเล่นเนี่ย ปึกปักปึกปักจัดไป เดี๋ยวเรารอ 2,485 ใช้เงินมากกว่าปกติ แต่นั่นเป็นธรรมดาของการเล่นโหมด hard อยู่แล้วอะ รับได้ครับ รับได้ครับ hero ตัวนี้ก็เริ่มมีไม้กวาดมาแล้ว โจมตีแล้วจะมีการ ผลักกลับไปได้ครับ สร้างด่านนี้ได้ปะเนี่ย ถ้าได้ด่านนี้ได้ดีเลย สแปม โอเคได้ครับ ทีนี้เราก็จะได้เงินมาละ เอาอีก เอาอีกครับ จะเติมไปเรื่อยๆนะ จนกว่า การเงินเราจะรู้สึกว่าเพียงพอ โอ้โห เมื่อกี้ตีถอยกลับพร้อมกัน สุดยอดเลย แล้วตัวที่จะใช้พิฆาตในด่านนี้นี่ผมยังไม่ได้คิด ตรงๆ ผมยังไม่ได้คิดว่าจะเอาตัวไหนดี อาจจะเอาเป็น ไม่ Super Monkey ก็น่าจะเป็น Super Monkey แหละ <laughs> แต่ druid ก็เป็นหนึ่งใน choice ที่สนใจอยู่นะตอนนี้ hero ตีเข้าไป วางไว้ก่อน เราค่อยว่ากัน วางไว้กัน ตัวเหล็กนี้ก็ต้องให้เป็นหน้าที่ของ hero ไปครับ hero ไป เนี่ยพอวางไม่ละเอียดกลัวมันจะวางได้ไม่ถึง5ตัว ถือเป็นความผิดพลาดไหมก็เป็นนะ แต่ก็อยากลองนะ ไม่งั้นนะถ้าผมวางดีๆมันจะวางได้5ตัวบัคคเนียตรงเนี้ย รู้สึกว่าจะวางได้แค่4ครับ วางได้แค่4งั้นก็ต้องปรับเปลี่ยนนิดหน่อย ตอนนี้เงินของเราจะเริ่มได้เยอะมากยิ่งขึ้นนะ เพราะว่าบัคคเนียจะเริ่มเพิ่มจำนวนมากขึ้น เนี่ยพังตัวบัคคเนียยิงให้ครับ สำหรับช่วงต้นอ่ะใช้แค่นี้ไปก่อนได้ เดี๋ยวเราอัปเกรดช็อตเพิ่มขึ้นมาการป้องกัน ก็จะดีมากยิ่งขึ้นอีก แต่ว่าใช้แบบนี้ไปก่อน เนี่ยมันวางไม่ได้ เซ็ง สรุปแล้วก็กลับมาวางแบบแน่นๆเหมือนเดิมครับ <laughs> ลองสังเกตดูได้รูปแบบที่ผมวางอะ วางแตกต่างกันเนี่ยมันวางตัวได้น้อยลงครับ แล้วพอวางตัวได้น้อยลงเนี่ยมันก็สร้างปัญหาให้กับเราด้วย วางได้น้อยลงเงินก็น้อยลงสำหรับด่านนี้นะเงินก็น้อยลงการป้องกันก็น้อยลง การวางได้เยอะๆนั่นเป็นคำตอบที่ดีมากๆไม่ว่าจะวางด้วยวิธีใดก็ตามนะ เอาเงินมาให้สุดก่อน เพราะว่าถ้าไม่มีเงินนี่เราทำอะไรไม่ได้เลยครับ และด่านนี้อย่างที่บอกมันเป็นด่านแบบ hard มันต้องการเงินประมาณนึงเลยอะ อุ้ยแหมลืม อดได้เงิน200เลย เนี่ยมันมีที่เยอะเหลือเกิน ผมเช็คก่อนเรือดำน้ำได้เล่นสายไหนอู้สายกลางเยี่ยม ผมจะวางไว้หรือว่าถ้าเราชิดมาตรงนี้มันยังวางเพิ่มได้ ลองดูลองดูผมไม่รู้ผมไม่ชัวร์ตรงนี้ เงินเราเริ่มแบบพอได้มากขึ้นมากๆแล้วในแต่ละด่านเนี่ย ผมจะเหลือที่ตรงกลางเอาไว้ เผื่อว่าเราจะวางเรือดำน้ำได้ไง ลองดูก่อน วางได้ แต่ถ้าวางบัคคเนียได้นี่ผมจะเอาไหม วางได้เอาบัคคเนียดีกว่าเรือดำน้ำช่างมัน เจ้าจริงเหรอ บัคคเนียดีกว่าเนาะ เอาเงินดีกว่าโอ้โหไม่น่าวางตัวนั้นเลยเมียเราอัปเกรดอันนี้ได้เงินเพิ่มอีกนิดนึงนี่เราเสียเงินไป400แบบไม่จำเป็น ถือว่าเศร้านะ เอาตัวนี้อีกตัวหนึ่งฮึดโอเค ทีนี้การป้องกันของเราเบื้องต้นดีแล้วเดี๋ยวผมวาง druid สาย Spirit of the Forest ดีกว่าครับ วางตรงไหนดีนั่นนะคำตอบ วางไว้สักตรงนี้แล้วกันนะ ระยะอาจจะแปลกๆนะแต่มีเหตุผลครับ เพราะว่าถ้าวางไว้ตรงนี้ จุดที่หนามเข้มที่สุดอะคือ จุดทั้งทางมาและทางออก จุดทั้งทางมาและทางออกมันจะทำให้บลูนอะที่อยู่อะมันโดนเยอะที่สุดไง ตอนนี้นี่ พอได้ดูตัวนี้มาแข็งแกร่งขึ้นเยอะเลยแล้วเดี๋ยวอัปเกรด ให้เขาเนี่ย เป็น tier 5การป้องกันของเราจะดีขึ้นมากครับ อือฮึ นี่ขนาด Buccaneer เรายังไม่ได้อัปเกรดให้มี Grapeshot Hotshot เลยนะ แค่นี้ก็รู้สึกว่าโอเคแล้วอะ เก็บเงินครับให้ได้ 30,000 นิดนึงจะได้ละ ได้แล้วสินะฮึบโอ้โห37นี่นะผมนึกว่า32แพงกว่าที่คิดเยอะเลยโอ้ยหลุดนะนั่นน่ะ หลุดไหม หลุดบ้างครับแต่ผมช่างมันหลุดนิดหน่อยไม่เป็นไร ไม่ได้อัปเกรดช็อตตั้งแต่แรกด้วยไง หลุดอีกตัวหนึ่ง มา เดี๋ยวพอถ้ามี Grapeshot ตั้งแต่แรกนี่ได้ไปแล้วแต่ผมแบบเน้น druid ก่อนเนี่ยมันจะได้เงินหลุดไปหน่อยนึงผมก็ถือว่าชิวๆครับเพราะว่าเดี๋ยว druid มันเพิ่ม HP กลับคืนมาให้เราได้ด้วยได้ละ โอเค ทีนี้แหละหนามเข้มมาแล้วครับ หนามเข้มครับอยู่ตรงช่องตรงระหว่างการเดินทาง หนามแบบเข้มสุดๆอย่างนี้สิใช่เลย ถึงเวลาอัปเกรดพวกนายแล้วให้เป็น Hotshot ครับ เป็น Hotshot ให้หมด ผมว่าเรื่องการเงินผมพอละเรื่องการเงินได้ละ ทีนี้ก็เรามาเน้นการป้องกันในรูปแบบที่เราต้องการกันเลยดีกว่า เอาใครดีล่ะ hero จะเอา Super Monkey ไหม สาย tempo แล้ว spam แต่ tempo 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 เอ้ยไม่เอาจบแค่ tier 3พออุ้ยถ้าจบแค่ tier 3ผมว่าเอา Dark Knight ดีกว่า Dark Knight ดีกว่า Dark Knight จะเก่งเรื่องการต่อสู้กับพวกเรือบิน Dark Knight ครับ เราก็ต้องไปคู่กับสายบนอยู่แล้วถ้าจะเล่น Dark Knight ผมเคยเล่นสแปมแต่ Super Monkey สายนี้นะก็ถือว่าช่วยป้องกันได้ดีมาก พวกตัวสีม่วงที่เป็นปัญหาตอนนี้สำหรับ Dark Knight นะไม่มีครับเพราะว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะ มีหนามช่วยมีหนามเนี่ยเป็นตัวช่วยทำลายให้ เราจะ spam Dark Knight อย่างเดียวนะครับ ถ้ามันยืนอยู่ข้างหน้าตรงนี้นี่ตัวนี้จะทำ damage เยอะมากเลย มันตีตลอด หนามตัวนี้ก็ทำเยอะ เพราะมันโดนตลอด เดี๋ยวรออัพ Laser Blast แล้วก็ Plasma Blast โอเค เดี๋ยวผมจะปล่อยกองกำลังของ Super Monkey ไปตามมุมต่างๆนะครับ แต่มุมที่จำเป็นเท่านั้นนะ ไม่เอาทุกมุมซะเกินไป เอามุมที่จำเป็น โอเค ตรงนี้มุมนี้จะไม่ต่างอะไรกับมุมตอนตัวหน้าเท่าไหร่ แต่ตัวหน้าจะดีกว่าผมเลยเน้นก่อนไง จบด่านแล้วได้เงินกระจุยกระจายครับ ตัวแรกส่วนนี้ให้เป็นหมื่นแล้ว ซื้อมาหลักพันได้เงินหลักหมื่นคุ้ม Dark Knight spam Dark Knight เนี่ยแหละ เลเซอร์ พลาสมา เรียบร้อย อีกหนึ่งตัว ผมจะวางไว้ตรงนี้ด้วย แต่ตรงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะมันโจมตีได้เฉพาะมันขามาเท่านั้นไง มันไม่สามารถตีขาจบได้ แต่ก็ไม่เป็นไร มีเท่ๆเอาไว้ อันนี้คือ เอาไว้เท่ๆเท่านั้นครับ ไม่ได้หวังอะไรมาก เก็บเงินไป ใช้เงินค่อนข้างเยอะ เจ้าพวก Super Monkey พวกนี้ ราคาต้นมันแพง การอัปเกรดแต่ละอันก็สูง เพราะฉะนั้นมันเลยแบบเป็นหนึ่งในตัวที่ เวลาได้รางวัลมาแล้วเป็นตัวนี้นะ ผมจะรู้สึก happy ตลอดเลย เจ้าพวก Dark Knight มันมีความสามารถในการย้ายที่ warp ตัวเองด้วยนะ ก็แล้วแต่ว่าเราแบบอยากจะใช้ในสายไหน ถ้ามีเงินพอผมก็จะ spam Super Monkey ต่อไปนะครับ Super Monkey มันเป็นตัวที่ใหญ่ มันจะวางแน่นมากไม่ได้ เพราะตัวมันใหญ่ ตัวมันใหญ่พอคล้ายๆประมาณกับ Village อะไรอย่างเงี้ย ตัวมันจะใหญ่ๆหน่อย มันจะไม่เหมือนกับพวกแบบ Dart Monkey Glue Gunner ตัวที่แบบว่าเล็กๆ มันจะวางแน่นได้ไง แป๊บเดียวพังแน่นอนอ่ะ เจอความป้องกันการป้องกันแบบนี้มันดีไง และเทียบ รวมเข้าไปกับเรื่องของการเงินเข้าไปอีกด้วยอ่ะ โห มันแบบสุดยอดเลย เดี๋ยววาง Super Monkey ลงไปนะ ค่อยๆเติม ตรงนี้วางไม่ได้สินะ ตัวใหญ่ไป ไปตรงนี้ก็ได้มา แล้วผมจะปรับ Super Monkey ให้โจมตี strong เสมอนะ โจมตีตัวที่แข็งแกร่งที่สุด เพื่อให้หนามที่มันปล่อยอยู่ที่พื้นเนี่ย ให้มันเน้นที่เหลือออกไป เงิน druid ให้มา 20,000 กว่า แน่นอนอ่ะมัน tier 5เนาะ มันก็ถ้ามันให้น้อยกว่า เจ้า Buccaneer เนี่ยผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรละ <laughs> มันก็ต้องพิจารณาตัวเองเหมือนกันอ่ะ โอเค เดี๋ยวพลาสมานี่แน่ แข็งแกร่งขนาดไหนผ่านเรายากมากตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะ ผ่านเรายากมาก ด่านนี้จริงๆจะใช้วิลเลจช่วยก็ได้ แต่ผมยังไม่รู้สึกว่าจำเป็นไง ผมอยากให้ใช้ความสามารถแบบดุนๆของพวกมันนี่แหละ วาง Super Monkey เข้าไปตรงข้างหน้าอีกครับ ย้ำความโหดครับ หลังจากที่เงินดีแล้ว การป้อง ถ้าผมบอกว่าการเงินผมได้แล้ว เน้นการป้องกันคือผมเน้นป้องกันอย่างเดียวเลยนะ โอเวอร์ยังไงก็ตาม เน้นเอาให้มันแบบ แข็งที่สุด เราไม่รู้นี่ เราชนะ challenge ธรรมดาแล้ว แต่อย่างที่บอกเราจะไปต่อให้ได้ถึงด้าน100หุ้ยได้เสา Energizer อีกแล้วเหรอ ช่วงนี้ได้บ่อยเหมือนกันนะ ดีครับ spam Super Monkey อย่างเดียว โจมตีเข้าไป แข็งแกร่ง แล้วถ้าเราไม่ชอบ Super Monkey ตรงไหนเนี่ย เราสามารถใช้ความสามารถ warp ได้ด้วย แต่ว่าจุดที่ผมวางผมรู้สึกว่าผมโอเคแล้ว ชอบตรงเนี้ย ตรงนี้ที่ผมชอบเพราะว่ามันโจมตีได้ตั้งแต่ตอนที่มันมาแล้วก็ตอนที่มันจะกลับด้วยไง มันโดน2เด้ง แพง ซื้อแต่ละตัวนี้ใช้เงินไม่น้อยเลย แต่ความแข็งแกร่งของมันนั่นน่ะ ก็ของจริงเหมือนกัน ความแพงมันมีเหตุผลครับ ทำไมแพง เพราะว่าความสามารถของมันยังไงล่ะ น่าจะป้องกันไปได้แบบเยอะมากๆเลยนะ ถ้าอย่างเงี้ย แต่ว่า Super Monkey ที่จบได้แค่ tier 3 Dark Knight เนี่ย มันก็ไม่ได้แบบ โอเวอร์มากขนาดนั้น มันไม่ได้โอเวอร์จนขนาดแบบ ไม่มีใคร สู้ได้ เจ๋งที่สุดมันก็ไม่ใช่ไง ราคาต่อให้จะแพงขนาดไหนก็ตามแต่ tier มันต่ำ มันก็ ไม่ได้ perfect ที่สุด แล้วอีกอย่างหนึ่งนะถ้าเราไปเน้นตัวอื่นแล้วก็เน้น จำนวนพื้นที่ที่วางได้ให้มันดีแบบนี้ ตัวอื่นอาจจะเก่งกว่าเช่นวิสาสายบนอะไรอย่างเงี้ย spam tier 4มาในพื้นที่ที่ Super Monkey 4ตัวตัวนี้อยู่อะมันอาจจะวางได้เยอะไงมันอาจจะวางได้สักแบบ9ตัวที่นี่วางได้แค่4ตัวนั่นวางได้9ตัว คือถ้ามองเรื่องพื้นที่รวมเข้ามาด้วยเนี่ย ดีไม่ดีตัวอื่นอาจจะดีกว่า แต่ผมไม่เป็นไรอะผมโอเค ในด่านนี้นะผมโอเคผมไม่ซื้ออะไรเพิ่มแล้วผมว่าการป้องกันของเรามันโอเคมากๆเลย หนามที่พื้นเจ้านี้ทำ damage น่าจะเยอะ400,000 Super Monkey ที่อยู่ข้างหน้าแสนกว่าเองเจ้านี้เยอะกว่า เยอะกว่ามากด้วย แต่อย่างที่เห็น Super Monkey มันแชร์กัน มันแชร์ damage กันเพราะมันช่วยกันยิง แล้ว Super Monkey มีโจมตี knockback นะพวก balloon ตัวใหญ่เวลาโดนเนี่ยมันจะเหมือนถอยมันจะดูเหมือนว่ามันโดน slow แต่จริงๆแล้วมันโดน knockback ไปนิดนึงตลอดตลอดตลอดไงมันเลยช้าลง เริ่มบุกมาได้แล้วผมเลยเน้นให้มันตี strong เพราะว่าเจ้าตัวเล็กเนี่ยมันโดนหนามเล่นงานแน่นอน ด่าน 95 ผมว่าถ้าเป็น Super Monkey ดักยิงอยู่อย่างนี้นี่ไม่น่าจะรอด HP ที่หายไปตอนแรกตอนนี้เติมกลับมาแล้ว โอ้โห Super Monkey โจมตี DDT แบบ ออกมาแป๊บเดียวตายออกมาแป๊บเดียวตาย สวยงามมาก สวยงามจริงๆ 96 แล้วจำนวนเยอะยังไงก็ ไม่น่ารอดครับ เพราะว่าหนามยิ่งเยอะยิ่งทำ damage เยอะมาก แล้วถ้ามาโดนหนามเข้ม ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลย สบายสบายครับ ด่าน 97 ไม่น่ามีปัญหา hero ตัวนี้เหงาละ ไม่ได้ใช้อะไรเลย โอ้พัง นี่ขนาด HP 2 เท่านะเนี่ย ด่าน 98 หนึ่งในด่านอันตราย แต่ว่า damage ตัวนี้น่าจะขึ้นกระจุย ยิ่งเยอะยิ่งทำ damage แยะ เนี่ย มาอยู่ตรงหนามตรงกลางเนี่ยยิ่งเข้มครับ หนามยิ่งเข้มยิ่งแรง มันมาชั้นไหนได้มั่ง มาชั้น 2 โดนหนามแบบแรงสุด DDT ระเบิดละลายไป ถึงจะหลุดไปได้ยังไงก็ มาเจออีกรอบนึง มาเจอ Super Monkey อีกรอบนึงได้อยู่ดี แต่ด่านนี้น่าจะเป็นปัญหาหน่อยๆ เพราะว่า อุ้ย เริ่มแปะปัตเตอร์แล้ว จะพังแล้วนี่เรา หนามตรงนั้นเข้มมากเลยนะ มันหลายชั้นจริงๆ แล้วตัวมันใหญ่ มันโดนแบบเต็มๆไง พอหลุดได้ก็พังแล้วแหละ ก็จบแล้ว พวกนั้นก็โดน โอ้ hero เราบีบได้นี่ บีบทำลายได้เลยครับ 1 ชั้น 1 layer ทำลายได้ ชนะครับ ได้รางวัลเป็นโห ไม่ได้สายกลาง Gatling Gunner ยังไงก็ต้องมีสายกลางร่วมด้วยไง เพราะว่ามันจะเก่งกว่า มันทำให้มองเห็นพรางตัวด้วยหนึ่ง แล้วก็ทำให้โจมตีเร็ว พอไม่มีสายกลางเนี่ยผมจะรู้สึก เฮ้อ นิดนึง แต่ก็ถือว่าโดยรวมแล้วโอเคมากๆเลยนะ ออกมาได้แล้ว โอเคครับ ดังนั้นก็จบกันไปนะ challenge แบบง่ายๆ ชิวๆ1 challenge สำหรับวันนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน หวังว่าจะได้รับไอเดีย ได้รับความรู้ใหม่ๆสำหรับเกมนี้ไป ถ้าใช้ได้ก็ใช้ได้นะ ถ้าใช้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ผมถือว่าเราได้รับความสนุกกันไปพร้อมๆกันครับผม โอเคครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเอง ส่วนการเล่นในครั้งนี้นี่ผมpunzaนี่ต้องขอขอบพระคุณในการรับชม แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับผม